รับทราบโดยทั่วกัน
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้คุณหมอนะครับจากโรงพยาบาล
ผู้ใดบริจาคโลหิตแล้วก็รอ
อำนาจเจริญนะครับมารับบริจาคโลหิตที่วัดบ้านกบอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
คณะได้ ให้ รถจากทางวัด ไปส่งพร้อมกันจึงเจริญพรให้ได้รับทราบโดยทั่วกัน
คณะสงฆ์บริจาคไป เกือบจะหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นคณะนักเรียนนะครับ จากโรงเรียนหัวตะพานวิทยาคมนะครับ ถามดูแล้วนะครับ ส่วนมากจะมาเป็นครั้งที่แรกนะครับ ครั้งแรกนะครับ ครั้งสองไม่กี่คนนะครับ ทั้งครูอาจารย์ทั้งนักเรียนนะครับนี่ บริจาคโลหิตช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์นะครับ ที่วัดบ้านเกาบอนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตา จะเปิดโอกาสให้ลูกศิษย์ลูกหาของวัดบ้านเกาบอนะครับ ได้ทำบุญบริจาคโลหิตนะครับ สี่เดือนบริจาคครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ด้วยมีภาระธุระไปที่อื่นหลายอย่างนะครับ ก็เลยไม่ได้ทุกครั้งเหมือนกับครูบาอาจารย์ที่อยู่ประจำนะครับ เด้อวันนี้ขออนุญาตถ่ายภาพให้ดูได้ชมนะครับ ต่างคนก็ต่างตั้งใจนะครับ มาบริจาคโลหิตเพื่อช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์นะครับ เลือดของเรานี่นะครับ โลหิตของเรามันมีประโยชน์นะครับ สามารถช่วยคนอื่นได้นะครับนี่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้นะครับ การบริจาคอวัยวะเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะโลหิตนี่นะครับ เป็นส่วนของทานะอุปปารมีนะครับ ไม่ใช่จะทำได้ง่ายๆนะครับ แม้เราจะไม่มีทรัพย์สมบัติอย่างอื่นนะครับ แต่ว่าอาศัย นี่นะครับ อวัยวะของเราที่สามารถเผื่อแผ่แบ่งปันนะครับ ให้คนอื่นได้นะครับ เป็นประโยชน์แก่ผู้คนที่ต้องการนะครับ โดยเฉพาะคุณหมอนะครับ พูดให้ฟังบ่อยๆที่โรงพยาบาลหัวตะพานนี้นะครับนี่ เวลามีญาติพี่น้องไม่สบายนะครับ จะไปเข้าเลือดนะครับ โยมเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเลือดมันขาดนะครับ เลือดไม่พอ ก็เลยไม่สบายนะครับ ได้อดไว้นะครับ รอจนกว่าจะมีคนมาบริจาคนะครับ เอาเลือดที่บริจาคนั้นไปแทน ไว้ที่คลังนะครับ แล้วค่อยรับเลือดมานะครับนี่ อันนี้ฟังจากโยมคุยให้ฟังนะครับนี่ เด้อ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเป็นเท่านี้ก่อนเด้อ